มั่งมี สีสุข ยิ่งไปวาดเยอะยิ่งลกใครจะกล้าใช้เนี่ย ยิ่งไปวาดเยอะยิ่งลกใครจะกล้าใช้เนี่ย มั่งมี สีสุข
เห็นไหมมีมั่ง ไม่มีมั่ง เป็นธรรมดา
จบ ทุกคนครับ Praew Charity กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ รอบนี้นะครับมีหมวกจากนนท์ ธนนท์ด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมเข้าไปประมูลกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ทั้งหมดที่ได้นะครับ ก็จะนำไปช่วยกับทุกๆคนที่ได้ว่าได้รับผลกระทบจากโควิดณตอนนี้นะครับ ยังไงก็ไปประมูลกันได้นะครับ นี่คือหน้าตาของหมวกของนนท์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีโค้ดการใช้ชีวิตนะครับ มั่งมีสีสุข มีมั่งไม่มีมั่ง มันก็ธรรมดา